สวัสดีครับผมอดิศักดิ์เหล่าพิมพ์ผู้ก่อตั้ง website ออร์แกนิคฟาร์มไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับเมื่อประมาณเดือนก่อนผมพามาดูกาแฟที่ผมปลูกไว้กลางแดดนะครับข้างหลังผมก็เป็นสวนกล้วยทีนี้ผมเอากาแฟมาปลูกไว้กลางแดด ทดสอบว่ามันจะสามารถอยู่รอดหรือว่ามันจะสามารถเจริญเติบโตได้หรือไม่นะครับผลปรากฏว่ามันใบร่วงหมดแล้วก็ทำท่าเหมือนจะตายครับทีนี้เมื่อผม มั่นใจแล้วว่ามันยังไงมันก็ตายแน่นอนก็เลยเปลี่ยนโจทย์ครับสมมุติว่าถ้าเราเดิน น้ำระหว่างต้นกล้วยครับท่อน้ำหยดก็จะผ่านต้นกาแฟต้นนั้นผมเลยมีความคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะลองทดลองดูว่าถ้าสมมุติมันมีการได้น้ำได้รับน้ำเกิดขึ้นเนี่ยมันจะตายหรือไม่ตายหรือว่ามันจะฟื้นคืนชีพพูดมันหนังเลยนะครับมันจะฟื้นคืนชีพหรือไม่หรือว่ามันจะตายไปเลยครับแล้วก็ผลที่ได้วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูครับว่ากาแฟที่ปลูกกลางแดดที่ใบร่วงหมดแล้วต้นเป็นสีน้ำตาลไม่มีใบไม่มีอะไรเหลือเลยถ้าได้น้ำครับมันจะรอด หรือไม่รอด ไปดูกันเลยครับ นี่ก็เป็น สายท่อน้ำหยดนะครับที่ ผ่านมา ที่ต้นกาแฟต้นนี้ครับ ก็ผ่านไปครับทีนี้ผมก็เลยลองเจาะท่อน้ำหยดครับเวลาเราให้น้ำกล้วยเนี่ยน้ำเขาก็จะหยดลงที่ต้นนี้ด้วยนะครับตอนนี้ ยังไม่ให้ดูด้านบนนะครับว่ามันรอดหรือไม่รอดนะครับผมผมทดลองดูประมาณ เกือบเดือนครับที่ให้น้ำหยดลงไปตรงนี้ตอนนี้ก็ฝนตกเมื่อวานนะครับสังเกตว่าน้ำแห้งอย่างรวดเร็วเพราะว่าตอนนี้เข้าช่วงหน้าร้อนแล้ว ทีนี้หลังจากทดลองหนึ่งเดือนครับผลที่ได้ครับจากต้นที่ตายครับ เป็นยังไง ไปดูกันครับแทนแทนแทน ว้าวเป็นยังไงล่ะครับ ใบอ่อน นะครับแตกออกมา สี่ใบครับแล้วก็จะมีใบ ที่เป็นยอดครับโผล่ออกมาด้วยครับ เพราะฉะนั้นแล้วสรุปว่าถ้ากาแฟเนี่ยถ้าเขาได้น้ำนะครับ มันไม่ตายง่ายๆนะครับอันนี้ท่อน้ำหยดที่ผ่านต้นกาแฟก็หยดลงทุกครั้งที่มีการให้น้ำกล้วยครับ ก็จะ มีผลนะครับหรือว่าแตกใบออกมาตามที่เห็นนะครับ อืม ก็จากที่สังเกต การปลูกกาแฟมาประมาณ ห้าหก เดือนนะครับผลปรากฏว่ากาแฟเป็นต้นไม้ที่ตายยากมากนะครับแต่ว่าถ้าเขาไม่มีน้ำเนี่ยเขาจะผลัดใบเขาจะสลัดใบทิ้งแล้วถ้าเรามองดูด้วยตาเปล่านะครับโดยไม่ใช้กล้องจุลทรรศน์ <laughs> ก็จะคิดว่ายังไงนี่มันก็ต้องตายแน่นอนครับเพราะว่าตามปกติถ้าพืชชนิดอื่นครับถ้าสลัดใบแล้วก็ไม่มีใบแบบนั้นตายแน่นอนครับแต่กาแฟครับถ้าเขาโดนน้ำนิดหน่อยหรือว่าโดนฝนตกลงมาในช่วงที่เขาผลัดใบออกเนี่ย ยอดเขาก็จะค่อยๆแทงขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นสรุปว่ากาแฟควรจะปลูกในบริเวณที่มีร่มเงาแล้วก็ สามารถให้น้ำได้นะครับให้น้ำได้บ้างนะครับอย่างในภาคใต้หรือภาคเหนืออย่างเงี้ยภาคใต้ฝนก็จะตกชุกนะครับแล้วก็ภาคเหนือจะเป็นบริเวณภูเขาที่ ปลูกกาแฟนะครับอยู่บนยอดเขาแต่ในภาคอีสานครับผมปลูกในภาคอีสานบริเวณ ภาคอีสานตอนบนครับผมก็ปลูกบริเวณสวนยางครับก็มีการทำระบบน้ำแต่โชคดีว่าเมื่อประมาณ สองสาม วันก่อนนะครับฝนตกลงมาหนักนะครับก็เลยโชคดีหน่อยว่ากาแฟของเรานี่ได้รับอานิสงส์นั้นไปเต็มๆนะครับโอเคครับวันนี้ก็พามาดูกาแฟที่ ทดลอง ไม่ให้น้ำทดลองมาปลูกกลางแดดแล้วก็ มาทดลองให้น้ำอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เขาสลัดใบทิ้งหมดแล้วนะครับก็อย่างที่ผมพาไปดูอย่างที่เห็นนะครับก็คือต้นกาแฟ ไม่ตายครับเขาก็แตกยอดออกมาใหม่นะครับวันนี้มีแค่นี้ครับอวยพรให้กับทุกคนมีความสุขสนุกกับการทำเกษตรและอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้เจอกันคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ